แม่เอาน้ำแข็งมาให้ลูกกินน้ำแข็งนะคะ ชื่นใจ ชื่นใจกินน้ำแข็งตัวเล็กB2ชอบกินน้ำแข็งคนท้องกินอาหารเม็ดนะคะตุ้ยตุ้ยตุ้ย เก็บหญ้ามาให้คนท้องB2ตัวเล็กค่ะ เอาเลยลูกอ่ะนี่น้ำแข็งอยู่นี่นะ หนูชอบกินหญ้ากันแม่รู้กินซะกินซะโอ้ยกินหญ้ามาล้างให้สะอาดแล้วนะคะยุ้ยยุ้ย อายุยอายุยดูตัวเล็กชิเฮ้ยกินหญ้าหมาหรือวัวนี่ฮะ พวกหนูเป็นหมาหรือเป็นวัวคะชอบกินหญ้าฮะ <laughs> คนท้อง คนท้องเอาไปก่อนละตัวเล็กเอาไปทีหลัง อ่ะB2ไม่ให้หรอก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก คนท้องบอกอร่อยจังเลยแม่ ชอบกินขนมพวกเราอ่ะ แม่เอาหญ้ามาให้กินด้วยเห็นไหม แม่น่ารักไหม แม่น่ารักไหมคะคนท้อง กินขนม แม่ลูก ใหญ่ไหมลูกB2ทำไมต้องหันหลังด้วยอ่ะ กินไปลูก คนท้องกินไปค่ะ กินไปกินไปกินไปลูก กิน ตัวเล็กกินลูกB2เดี๋ยวค่อยกินต่อนะ กินขนมไหมคะB2คนท้องอ่ะตัวเล็กป่ะกินขนม B2จุยจุย คนท้องจุยจุย ไปแล้วลูกตัวเล็ก B2ครับ คนท้องค่ะ ห้องสะอาดหมดแล้วนะลูกแม่ปูผ้าให้แล้วนะคะ อาหารเรียบร้อยน้ำหญ้า ห้องสะอาดหมดแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ แม่ปิดพัดลมพักก่อนนะคะลูก นะโอเค นอนนะลูกฝันดีนะลูก good night have a good dream นะคะลูกเด็กๆหิวก็กินอาหารเม็ดนะคะ